เสร็จแล้วนะคะสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ เค้กไม่ง้อเตาอบนะคะ วิธีทำก็ง่ายนะคะ ลองดูกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เนย100 กรัมค่ะ ผสมลงไปกับแครกเกอร์บด 250 กรัม น้ำผึ้งค่ะ 1 ช้อนค่ะ เสร็จแล้วผสมให้เข้ากันนะคะ ผสมเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จแล้วนะคะ เทใส่พิมพ์เลยค่ะ เกลี่ยแล้วก็กดให้ทั่วค่ะ กดได้หน้าเรียบแบบนี้แล้วนะคะ เอาไปแช่ในตู้เย็นค่ะ 30 นาทีนะคะ ถึง 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็มาทำขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะคะ ปั่นน้ำสตรอเบอรี่เลยค่ะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ 2 ช้อน พูนหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนำน้ำสตรอเบอรี่ที่ปั่นได้นะคะ ไปกรองเอาแต่น้ำค่ะ แบบเป๊ะครับ ได้น้ำสตรอเบอรี่เสร็จแล้วนะคะ ผสมแป้งข้าวโพดลงไปเลยค่ะ แป้งข้าวโพด 20 กรัมค่ะ ผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วค่อยเอาไปตั้งไฟอ่อนค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วนำน้ำสตรอเบอรี่ที่ได้นะคะ มาตั้งไฟค่ะ คนแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ คนไฟอ่อนๆนะคะ จนกว่าน้ำจะออกมาเหนียวค่ะ อีกนิดนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ คนจนได้ความเหนียวระดับนี้เลยนะคะ เนี่ยใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ เราออกมาคนข้างนอกด้วยนะคะ เพื่อจะให้ สตรอเบอรี่ของเราคลายความร้อนค่ะ วิปปิ้งครีม 300 กรัมค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลไปเรื่อยๆนะคะ ปั่นเนื้อวิปปิ้งครีมได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ ผสมครีมชีสเลยค่ะ ใส่ครีมชีสลงไปค่ะ แล้วก็ ตีส่วนผสมให้เข้ากันด้วยส้อมนะคะ พอได้เนื้อครีมเนียนอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ ตักราดหน้าแครกเกอร์ได้เลยค่ะ ตักครีมราดไปเลยค่ะ เกลี่ยให้เรียบนะคะ ก่อนจะใส่ แยมสตรอเบอรี่ลงไปด้านหน้าค่ะ เสร็จแล้วก็ เอาไปแช่เย็น 6 ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วนะคะสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ เค้กไม่ง้อเตาอบนะคะ วิธีทำก็ง่ายนะคะ ลองดูกันนะคะ